One, two, three, come on!
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ พรรธน์พลคนรากหญ้ามารายงานตัวอีกแล้ว มาตามคำเรียกร้องนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านสันป่าเหมือด ตำบลสำราญราษฎร์ อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผมออกคลิปไปเมื่อคราวที่แล้วนะฮะ รถคันนี้ยัง ไม่ได้ใส่ลูกเตะตัวนี้นะครับ ใส่ไปแล้วแต่ว่าปรับปรุงปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผม จะพาท่านผู้ชมไปดูการทำงานของรถคันนี้กันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับ เดี๋ยวกำลังจะใส่ผานไถนะครับ เป็นผานไถหลังนะครับท่านผู้ชม ผานไถหลัง เดี๋ยวผมจะช่วยพ่อหลวงใส่ผานไถหลังก่อนนะครับ ทดสอบระบบก่อนนะฮะ อ๋อ
ได้
เป็นไง
ได้บอก
ฮะ
นี่ต้องสั้น
ยาวเกิน
ๆยาวไปอยู่ที่เก่าผมมันมีเพ่กันหรอ
อ๋อ เปลี่ยนใหม่ ต้องเปลี่ยนใหม่
มันขึ้นมาได้นี่
อ๋อ
ถ้าหมุนตัวนี้ขึ้น มันจะจับอย่างนั้นขึ้นหรอ
แม่นละ
เดี๋ยวนี้มันสั้นเลยนะ
ครับ
สั้นแบบพออ่ะ นี่มันเลยเหมือนลงอ่ะเดี๋ยวนี้
ยกได้สูงกันเลย ครับของ หนักครับหนักมาก
ก็ได้มันได้ด้านหลังเลยนะ
ถ้ายังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่ามันเป็นการที่นำโครงใหญ่มาใส่ มันต้องไปปรับแก้ตัวนั้นให้สั้นลงนิดนึง นะฮะเนี่ยนี่สุดแล้วนี่ยกสุดแล้ว นี่ยกสุดแล้วถือว่ายังต่ำอยู่นะครับ เพราะว่าแกนตัวปรับตัวนั้นอ่ะ มันยาวนะฮะ เนี่ยนี่ลงสุดหรือยัง
โอ้ลงได้นักอ่ะ
อ๋อ เนี่ยครับเนี่ยฮะข้างหลังจะต่ำแต่ว่า ข้างหน้านี่ยัง
อ๋อลอย
สูง อย่างต้องไปแก้ต้องเอาตัวนี้สั้นลง
แม่น
ต้องเอาตัวนี้สั้นลง
แก้ไขว่ะ
สั้นลงสัก2 นิ้วหรือ3 นิ้ว อ๋อเนี่ยเวลาไถมันก็จะเข้าแต่ข้างหลังนะฮะ เนี่ย เวลาไถมันจะเข้าแต่ข้างหลังคุณผู้ชม
ไปแก้ไข
ต้องแก้ไขฮะ ยังนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวอดใจรอก่อนนะต้อง รอแก้ไขอีกสักนิดนึง แต่ภาพรวมแล้วนะครับโอ้โหถือว่าสุดยอดนะครับสุดยอด เนี่ย แต่ผ่านด้านหน้านี่ไม่ต้องไปโชว์หรอกนะครับเพราะว่ายังไงก็ดันได้อยู่แล้วแต่ผ่านหลังนี่แหละปัญหา เนี่ยนะครับ ตัวนี้มันยาวเกินไปต้องตัดตัวนี้ออก ต้องตัดตัวนี้ออกให้มันเหลือให้มันสั้นๆ เอาโอเค เอานะครับท่านผู้ชมครับเพื่อนๆทุกท่านละ วันนี้ยังไม่สามารถที่จะรีวิวในการทำงานได้แบบเต็มร้อยนะครับเพราะว่า จะต้อง ซ่อมในเรื่องของปรับของเรื่องในเรื่องของระบบผานนิดนึงนะครับเพราะว่าผาน ไอ้ตัวนี้สั้นไปห่างสั้นไปนิดนึงนะฮะ ห่างสั้นไปนิดนึง เดี๋ยวเราชมคลิปหน้าดีกว่านะฮะเดี๋ยวเราชมคลิปหน้าให้เต็มร้อย โอเคนะครับเดี๋ยว ผมจะถอดหางก่อน เฮ้ยคุณหลวง โยกน้อยคุณหลวงโยกน้อย คุณหลวงข้ามไหมก่อน มันจะตกเหรอ ผมยังไม่ได้ขันแน่นแต่ โอเค
นี่หมุนกลาง
สาระเข้าไปไหนนี่กะ เก็บไว้หรอ
บอก
โอเค
ต่อนี่เนี่ย
ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมฝาก กดไลค์กดติดตามพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้พรรธน์พลคนรากหญ้าสวัสดีครับ